คลังฟิตติดเทรนด์
สวัสดีค่ะ พบกับรายการคลังฟิตติดเทรนด์นะคะ รายการที่จะพาทุกท่านไปพบกับโลกนวัตกรรมและสาระดีๆที่น่าสนใจนะคะ ดิฉันรัชนีชุนเจริญ ผู้อำนวยการสำนักนโยบายและยุทธศาสตร์สำนักงานปลัดกระทรวงคลัง เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะรายการของเรานะคะก็ได้มีบุคคลสำคัญนะคะ มาพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ ท่านลวรณแสงสนิท ท่านปลัดกระทรวงการคลังค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะท่านค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ
สวัสดีครับ
ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านอีกครั้งอะค่ะ ที่ท่านแบบภารกิจมากเลยอะค่ะ แต่ท่านก็ได้สละเวลามาพูดคุยกับรายการของเราในวันนี้อะค่ะ ท่านค่ะขออนุญาตเป็นคำถามแรกเลยนะคะว่าจากการที่ท่านได้ดำรงตำแหน่งเป็นปลัดกระทรวงการคลังอะค่ะมาในระยะหนึ่งแล้วอะค่ะ ก็อยากให้ท่านได้กล่าวถึงนโยบายให้กับทางบุคลากรในส่วนราชการในสังกัดกระทรวงคลังได้ทราบอะค่ะ คือจะเรียนว่าตอนที่ท่านได้มากล่าวสัมมนาของสำนักงานปลัดกระทรวงการคลังค่ะ สิ่งหนึ่งที่ประทับใจในฐานะลูกน้องอะค่ะ รู้สึกประทับใจว่าคำแรกที่ท่านพูดอะค่ะ ท่านพูดถึงความสุขแล้วก็คุณภาพชีวิตของบุคลากรนะคะ ในโอกาสนี้ก็เลยจะขอเรียนเชิญท่านที่จะกล่าวให้นโยบายกับบุคลากรของส่วนราชการในสังกัดกระทรวงการคลังค่ะ
ได้ครับก็ ก็ยังยืนยันนะครับ คือผมอยู่มาหลาย หลายหลายที่แล้ว
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ในทุกๆที่ที่ผมไปอยู่เนี่ย ผมจะให้ความสำคัญกับคุณภาพชีวิต
ค่ะ
ของบุคลากรนะครับ ผมอยากให้การทำงานมันเป็นการทำงานที่ ที่มีความสุขนะครับ
โอ้ค่ะ
แล้วก็ เอ่อความสุขก็ได้นะครับ ผลงานก็ได้ด้วยนะครับ แต่คือไม่ต้องทำงาน
ค่ะ
ด้วยความเคร่งเครียดหรืออะไรอย่างเงี้ยทำให้คุณภาพชีวิตเราแย่ลง
อืม ค่ะ ค่ะ
อันนั้นนะครับ ซึ่งวันนี้ผมว่าเราสามารถทำแบบนี้ได้ดียิ่งขึ้น
ค่ะ
นะครับ ด้วยเทคโนโลยี
ค่ะ
ด้วยโดยการที่เราเข้าสู่ยุคของดิจิทัลอย่างแท้จริงนะครับ ผมว่าหลาย ๆ เรื่องที่เคยอยากทำและทำไม่ได้ วันนี้ทำได้นะครับหลาย
ค่ะ
ๆ เรื่องที่คนของเราเก่งอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าสามารถเก่งขึ้นไปได้อีก ถ้าคนกับเทคโนโลยีสามารถทำงานร่วมกัน ผมเชื่อว่าประสิทธิภาพ ในการทำงานเนี่ยมันจะสูงขึ้นเยอะนะครับ ซึ่งเป็นความตั้งใจของผมแหละว่า ผมจะนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาประยุกต์ใช้กับการทำงานของกระทรวงการคลัง กับคนที่เก่งของกระทรวงการคลัง นะครับ เพื่อให้ ประสิทธิภาพการทำงานดีขึ้น
ค่ะก็ในฐานะที่เป็นลูกน้องของท่านนะคะก็รับทราบแล้วก็ยินดีรับไปปฏิบัตินะคะท่านคะในส่วนของสำนักนโยบายและยุทธศาสตร์สำนักงานปลัดกระทรวงคลังเองนะคะคิดว่าการที่เราจะสามารถผลักดันนะคะให้นโยบายของกระทรวงการคลังบรรลุวัตถุประสงค์ก็อยากให้สำนักงานปลัดกระทรวงคลังเป็นองค์กรแห่งนวัตกรรมอะค่ะก็เลยได้คิดรายการคลังฟิตติดเทรนด์ขึ้นมาโดยมีวัตถุประสงค์ที่จะ ให้บุคลากรของสปสลค่ะกระตุ้นให้เกิดแนวคิดนวัตกรรมอะค่ะซึ่งก็ตอนนี้เราก็ได้ไปหานวัตกรรมดีๆของส่วนราชการต่างๆแล้วก็มาเสิร์ฟถึงโต๊ะที่ทำงานเลยอะค่ะแต่ทีนี้ปัญหาหลักสำคัญอย่างยิ่งเลยอะค่ะว่าจุดประกายความคิดเริ่มต้นในการที่เราจะเริ่มคิดนวัตกรรมอะค่ะในฐานะที่ท่านมีประสบการณ์แล้วผ่านมาหลายหน่วยงานแล้วก็มีผลงานที่โดดเด่นในด้านนวัตกรรมอะอยากขอคำชี้แนะจากท่านนะคะว่าจุดเริ่มต้นในการที่เราจะคิดหรือว่าการจุดประกายความคิดของท่านในการที่จะเริ่มคิดนวัตกรรมหรือนโยบายต่างๆท่านมีจุดเริ่มต้นอย่างไรบ้างอะค่ะ
คือผมว่าทุกที่อาจจะมี จุดเริ่มต้นของนวัตกรรมที่แตกต่างกันนะแต่สำหรับผมเนี่ยผมจะมองที่ปัญหานะครับปัญหาเนี่ยมันคืออะไรไม่ว่าจะไปอยู่องค์กรไหน แล้วเราจะก้าวข้ามหรือว่าแก้ปัญหานั้นได้ด้วยอะไรนะครับจะใช้เครื่องมืออะไรจะใช้เทคโนโลยีอะไรหรือจะใช้คนทีมไหนทำ
ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าต้องเริ่มต้นที่ปัญหาแล้วเราอยากจะแก้ปัญหานั้นได้ด้วยวิธีอะไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมยกตัวอย่าง
ค่ะค่ะ
ผมไปอยู่ที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
อ๋อค่ะค่ะ
นะครับวันนั้นปัญหาแรกที่รู้สึกว่าเป็น ความท้าทายมากๆเลยของสำนักงานสลากกินแบ่งก็คือ การจะทำยังไงให้คนเข้าถึงสลาก ในราคา แปดสิบ บาท
อ๋อค่ะ
นะครับสลากเกินราคาโอเคเป็นปัญหาที่ อยู่มานานกับสังคมไทยนะครับที่ขายเกินราคา
ค่ะ
วันนั้นก็มีนวัตกรรมเกิดขึ้นที่เรียกว่าสลากดิจิทัล
อ๋อ
วันนี้ที่ขายอยู่บนแอปพลิเคชันเป๋าตัง
ค่ะค่ะ
นะครับวันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของการที่รู้สึกว่าถ้าเราไม่สามารถส่งผ่านสลากที่ออกจาก คนขายคนแรกไปจนถึงคนซื้อสุดท้ายได้ด้วยขั้นตอนเดียว
ค่ะ ค่ะ
นะครับต้องผ่านคนที่สองที่สามที่สี่ไปเรื่อยๆเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ไม่มีทางที่สลากจะราคาแปดสิบบาท
ค่ะ
นะครับเพราะว่าแต่ละแต่ละทอดที่ผ่านขึ้นไปเนี่ยราคามันจะสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับสลากดิจิทัลก็เป็นตัวอย่างหนึ่งซึ่งเป็นนวัตกรรมนะครับว่าเราสามารถนำสลากของเจ้าของสลากตัวจริงไปถึงคนซื้อคนสุดท้ายได้ในขั้นตอนเดียวนะครับแล้วก็ราคาแปดสิบบาททุกใบ
อืม
อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับอยากให้เราตั้งต้นที่ปัญหาที่รู้สึกว่ามันเป็นความท้าทายของเราว่าเราอยากจะก้าวข้ามหรือว่าแก้ปัญหานั้นได้อย่างไร
ค่ะ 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 อืม
นะครับ อีกตัวอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้อาจจะเป็นประเด็นที่น่าสนใจอยู่ตอนนี้คือเรื่องของไวน์
อ๋อค่ะ
นะครับวันที่ผมไปอยู่ที่กรมสรรพสามิต
ค่ะ
นะครับผมก็พบว่าการเก็บภาษีไวน์เนี่ยมันมีอุปสรรคค่อนข้างเยอะนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากไวน์เนี่ยมันมีหลากหลายยี่ห้อมาก
ค่ะ
เป็นหมื่นเป็นอาจจะเป็นแสนยี่ห้อนะครับ
ค่ะ
แล้วก็แต่ละยี่ห้อเนี่ยมันจะมีเรื่องของปีแต่ละปีก็ราคาไม่เท่ากันอีก
อ๋อ อ๋อ
นะครับผมว่าอันเนี้ย คนเก็บภาษีก็รู้สึกว่าเอาไวน์มาวางหนึ่งขวดเนี่ยจะรู้ได้ไงว่าไวน์ขวดนี้ราคาเท่าไหร่ทำให้การเก็บภาษีเนี่ยมันมีโอกาสผิดพลาดได้เยอะ
ค่ะ
นะครับอันนี้ผมก็เข้าใจแล้วว่าเป็นอุปสรรคที่กรมสรรพสามิตเขาเจออยู่นี่ผมก็ไปสร้างด้วยด้วยเทคโนโลยีซึ่งเมื่อก่อนนี้ทำไม่ได้แต่วันนี้ทำได้
ค่ะ
ก็คือผมไปสร้างฐานข้อมูลราคา
โอ้
ไวน์ทั้งโลกนะครับเพราะไวน์ทุกยี่ห้อ
ค่ะ โอ้ทั้งโลกค่ะ
ทั้งโลกนะครับแล้วก็ทุกปี นะครับ
อืม
แล้วก็เป็นข้อมูลที่เราสามารถดึงมาจากทั้งโลกได้แล้วมา calibrate เป็นราคาที่สรรพสามิตจะใช้ในการเก็บภาษีไวน์
อืม
แล้วก็เป็นข้อมูลที่เป็น real time นะครับข้อมูลจาก ไวน์จากทั้งโลกเนี่ยไหลเข้ามาในฐานข้อมูลนี้ตลอดเวลาแล้วก็มีการ
อืม
calibrate ราคาให้มันเหมาะสมกับ ราคาของประเทศไทย อันนี้การเก็บภาษีของกรมสรรพสามิตก็จะแม่นยำมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
ลดข้อผิดพลาด ก็เป็นอีกนวัตกรรมหนึ่งนะครับ แต่ว่าสองเรื่องนี้มันตั้งต้นเหมือนกันคือปัญหาคืออะไร
ปัญหาคืออะไรก่อนใช่ไหมคะ
และจะแก้ปัญหานั้นด้วยวิธีอะไร
ค่ะแต่พอเราทราบปัญหาแล้วแต่สิ่งที่เราจะเอานวัตกรรมอะไรมาใช้เราก็ต้องไปศึกษาก็ต้องอาจจะไปดูของว่าที่อื่นเขาทำไงก่อนหรือเปล่าคะแล้วแล้วก็เราก็ค่อยมาต่อยอดอีกทีหนึ่ง
มันแล้วแต่เรื่องนะครับบางทีเราเราจะเห็นตัวอย่างในบางประเทศเขาทำอยู่และทำได้ดีอย่างเงี้ยมันก็มันก็เร็วขึ้นนะครับแต่บางเรื่องเนี่ยมันไม่มี
ค่ะ อืม ค่ะ
ตัวอย่างให้ดู
ค่ะ
ก็ต้องอาจจะต้องใช้เสียเวลาในการคิดหน่อยแต่ว่าการคิดค้นพวกนี้นะครับผมว่ามันเป็นความท้าทายนะ
อืม ค่ะค่ะ
แล้วก็มันไม่ใช่สิ่งที่ มันต้องไปทางนี้ทางเดียวเพื่อจะไปถึงจุดหมายตรงนั้นนะมันจะไปทางนี้ไปทางโน้นอ้อมมาหรือ
อืม ค่ะค่ะ
มาจากข้างบนหรืออะไรอย่างเงี้ยมันคือความท้าทายในการ
ค่ะ
แก้ปัญหานะครับและสิ่งที่เราได้มาก็ก็เป็นนวัตกรรมแบบนึง
อืมฟังมาถึงจุดนี้คิดว่าบุคลากรในสังกัดกระทรวงการคลังได้ฟังแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะเริ่มคิดนวัตกรรมอยากจะแก้ไขปัญหาเอ่อการทำงานของเขาปรับปรุงการทำงานอาจจะเริ่มต้นอาจจะไม่ต้องถึงกับนวัตกรรมแต่ปรับปรุงการทำงานให้มันสะดวกรวดเร็วให้ตอบสนองการต้องการของกลุ่มเป้าหมายหรือประชาชนได้ดียิ่งขึ้นนะคะ
ครับ คือผมคิดว่าง่ายที่สุดเลยวันนี้นะครับถึงแม้ว่าเรา
ค่ะ ค่ะ
อาจจะไม่ต้องไปคิดค้นอะไรถึงขั้นที่เป็นนวัตกรรมนะครับแต่ว่าวิธีการทำงานของเราเนี่ยผมว่าสำคัญมาก
ค่ะค่ะ อืมค่ะ
นะครับถ้าเราเอามองปัญหาอย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับแล้วรู้สึกว่าเราพยายามจะหาทาง
ค่ะ ค่ะ
แก้ปัญหานั้นเพื่อให้ตอบโจทย์ของประชาชนหรือตอบโจทย์ของการทำงานของเราในองค์กร
ค่ะ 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 ค่ะ
ผมว่าอันนั้นคือการคิดบวกนะครับผมไม่อยากให้เรากรอบตัวเองว่า
อืม ค่ะ
มันทำไม่ได้เริ่มต้นด้วยอุปสรรคแล้วมันก็จะกรอบตัวเองว่าเออมันมันไม่มันไม่ได้นะครับ
ค่ะ
แต่ผมอยากให้ทุกคนรู้สึกว่ามันได้แต่มันจะได้ด้วยวิธีอะไรช่วยไปหาวิธีที่จะทำให้มันได้
อืม
อันนั้นนะคือสิ่งที่เราสามารถเริ่มต้น เป็นนักคิดนักแก้ปัญหาได้
อืม ค่ะ
ในทุกๆวันที่ทำงานนะครับ
ค่ะซึ่งตอนนี้กระทรวงคลังก็ได้เปิดให้ทางบุคลากรของกระทรวงการคลังอ่ะก็เริ่มที่จะคิดนวัตกรรมโดยท่านมีดำริอะค่ะที่ว่าจะมีโครงการประกวดเพชรวายุภักษ์ครั้งที่เก้าอะค่ะซึ่งก็จะมีการประกวดในระดับกรมแล้วก็ส่งผลงานในระดับสำนักแล้วก็ในระดับบุคคลด้วยอะค่ะท่านค่ะก็เลยถือโอกาสนี้ค่ะอยากจะให้ท่านกล่าวเชิญชวนให้กับบุคลากรในกระทรวงการคลังอะค่ะได้ส่งผลงานมาเยอะๆค่ะซึ่งจะสิ้นสุดการรับสมัครผลงานวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้แล้วค่ะท่านค่ะ
นะครับผมว่าโครงการเพชรวายุภักษ์เป็นโครงการที่ดีมาก
ค่ะค่ะ
นะครับแล้วก็หลายๆโครงการเนี่ยได้มีการนำผลไปใช้จริง
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็เขาคิดโครงการมาจากปัญหาที่เขาเจอ
ค่ะ
จากกระบวนการการทำงานของเขาเขาเห็นปัญหาเนี่ยครับมันก็เป็นหลักเดียวกันนี่แหละว่าเออเราจะแก้ปัญหาหรือว่าสิ่งที่เป็นอุปสรรคในการทำงานของเราหรือว่าการทำงานของเราให้มันดีขึ้นได้อย่างไร
ค่ะ
นะครับหลายๆโครงการที่ชนะไปแล้ว นะครับได้เอาไปใช้จริง
ใช่
ในหลายๆกรมนะครับในกรมสรรพากรก็มีหลายโครงการ
อืมค่ะ
นะครับผมว่า เป็นสิ่งดีนะครับแล้วก็ อยากให้มีโครงการลักษณะอย่างเงี้ยต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะพยายามทำให้มันมีความตื่นเต้นน่าสนใจนะครับแล้วผมเชื่อว่าวันนี้ มันมีเทคโนโลยี เปลี่ยนไปเยอะกว่าช่วงปีแรกๆที่เราจัดเพชรวายุภักษ์นะครับ
ค่ะ
วันนี้ พยายามใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ นะครับ ที่ทันสมัยตอบโจทย์ อะไรที่เคยทำไม่ได้ในอดีต วันนี้อาจจะทำได้ก็ได้นะครับ ลองคิดดู
ค่ะก็ขอเป็นคำถามสุดท้ายแล้วกันนะคะท่านในฐานะที่ท่านได้รับราชการและดำรงตำแหน่งสูงสุดเป็นปลัดกระทรวงคลังอะค่ะอยากให้ท่านกล่าวถึงคติพจน์ของท่านหรือแนวการทำงานของท่านว่าท่านปฏิบัติตนอย่างไรที่ทำให้ท่านสามารถที่จะได้รับตำแหน่งปลัดกระทรวงคลังสูงสุดณขณะนี้ค่ะ
ผมว่ามันคงมีหลายองค์ประกอบนะครับ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดอันนึงก็คืออย่ากรอบตัวเอง
ค่ะ
อย่าอย่าจำกัดตัวเองว่ามันทำไม่ได้
อืม
นะครับ ผมเป็นคนที่ชอบแก้ปัญหา
ค่ะ
นะครับ รู้สึกว่าปัญหาคือความท้าทายของเรา และซึ่งถ้าเราแก้ได้นั่นแหละคือเราได้ก้าวข้าม
ค่ะ
ความท้าทายนั้น
ค่ะ
อันนั้นคือความน่าภูมิใจนะ
โอ้
ก็อยากให้พวกเราทุกคนคิดแบบนี้ครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าทำได้ในทุกๆวันที่เราทำงานทำงานเราก็เจอกับ อุปสรรคปัญหาอยู่แล้วล่ะ อย่ากรอบตัวเอง แล้วผมก็ไม่เคยเชื่อว่า ปัญหาหนึ่งเรื่องมันจะมีวิธีการแก้แค่วิธีเดียว
ค่ะ
มันมีได้หลายวิธี มันมีมากกว่าหนึ่งวิธีเสมอนะครับ ก็หาวิธีที่ดีที่สุดในการรับมือกับปัญหานั้น
ค่ะฟังแล้วก็รู้สึกประทับใจแล้วรู้สึกว่าได้แนวคิดของท่านมาใช้ในการดำเนินชีวิตในปัจจุบันของตัวเองด้วยค่ะที่บอกว่าเราต้องไม่มองปัญหาเป็นอุปสรรคเราต้องกล้าคิดกล้าทำ แล้วก็ปัญหาต่างๆบางทีแนวทางมันไม่ใช่ว่าแค่ทางเดียวก็หาช่องทางไปเรื่อยๆ
ใช่
ค่ะค่ะในโอกาสนี้ทางรายการของเราอะค่ะท่านค่ะก็ไม่รบกวนเวลาของท่านแล้วนะคะก็คง ต้องกราบขอบพระคุณท่านนะคะที่ท่านได้สละเวลาแล้วก็มาพูดคุยกับรายการคลังฟิตติดเทรนด์ของเราในวันนี้ค่ะ
ได้ ได้ครับเดี๋ยววันหลังถ้ามีโอกาสจะแวะมาคุยเรื่องอื่นๆอีกนะครับ
ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
ผมว่าจะมีนวัตกรรมที่จะ
โอ้ดีใจค่ะ
เอ่อเล่าให้พวกเราฟังอีกในหลายๆเรื่องเดี๋ยวผมว่าหลังจากเดือนมีนาคมไปเนี่ยจะมีหนึ่งเรื่องสำคัญที่เป็นนวัตกรรมของกระทรวงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังอีก
ค่ะดีใจมากเลยค่ะเพราะว่าพอได้ฟังแล้วอะว่าระดับผู้บริหารน่ะมีแนวความคิดแบบนี้ค่ะก็จะทำให้เรารู้สึกว่าตื่นตัวแล้วก็รู้สึกว่ามีกำลังใจแล้วมีการสร้างแรงใจ ในการที่เราจะคิด ต่อไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็ยิ่งได้ท่านผู้บริหารระดับสูงให้การสนับสนุนรู้สึกดีใจปลื้มใจเป็นอย่างยิ่งยิ่งเลย
ได้ครับ เดี๋ยวรอบหน้าเจอกันใหม่
ขอบขอบพระคุณค่ะท่านคะค่ะ
นะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สำหรับในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ท่านสามารถติดตามย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ innovation hub dot mof dot go dot th หรือทาง Channel YouTube เอ็ม โอ เอฟ Innovation Hub ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
คลังฟิตติดเทรนด์